ที่ร้านเนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างที่เกี่ยว
จุดเด่นของที่ร้านก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะที่มันแบนไม่เหมือนที่อื่น
ขายมาจากบรรพบุรุษที่นานหรือยัง
สูตรเป็นของพี่ชายค่ะแคบหมูที่นี่ก็ดีค่ะ
อ๋อ ครับ สวัสดีครับ ครับผมอยู่ที่สวนจตุจักรครับก็พอดีเดินเข้ามานะครับ เป็นโอกาสที่ว่าช่วงเวลาเที่ยงพอดีก็อยากกินอะไรที่ว่าร้อนๆนะครับเพิ่งเอิญมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับยุค ดั้งเดิมนะครับที่ขายอยู่ที่ภายในสวนจตุจักร ครับยังไงเดี๋ยวเราไปเข้าไปที่ร้านนะครับ มาก็จะเห็นกระทะนะครับเป็นกระทะที่ใหญ่ กระทะที่ใหญ่เลย
จุดเด่นที่ร้านนี้นะครับ ก็จะสังเกตดีๆ ก็จะเห็นนะครับว่าสองกระทะนั้นเป็นกระทะเหล็ก ใช้สำหรับต้มและปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยว ทำให้เรามองจินตนาการไปถึงสมัยย้อนยุค ว่าสมัยก่อนนั้นหม้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่มีที่จะใช้และจำหน่าย ใช้ถ่านและฟืนเป็นเชื้อเพลิง
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับเฉพาะกระทะนี้กระทะนี้ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยว เนื้อหมูอันนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปคุยกับเจ๊เจ้าของร้านนะครับ เป็นไงครับขายที่นี่ลูกค้าตอบรับดีไหม
ดีค่ะลูกค้าประจำก็เยอะลูกค้าใหม่ก็มี
อ๋อ ขายเฉพาะวัน
อยู่เฉพาะวันจันทร์ค่ะเปิดทุกวันถ้าวันธรรมดาวันอังคารเปิด3
อ๋อเนาะ
โมงถึงเปิดถึง3 โมงครึ่ง พุธพฤหัสศุกร์ถึง4 โมงค่ะ
ครับ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์5 โมงครึ่งค่ะเปิดตั้งแต่8 โมงครึ่งค่ะ
ครับ
สั่งออนไลน์ได้นะคะมี LINE MAN แล้วก็โรบินฮูดค่ะ
ร้านมีอะไรพิเศษบ้างที่เกี่ยวกับที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยใช่ไหมครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูสองกระทะ
ค่ะ ค่ะมีหมูมีเนื้อค่ะจุดเด่นของที่ร้านก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะที่มันแบนไม่เหมือนที่อื่น
อ๋อ ลูกชิ้นนี่คือสั่งมาพิเศษเลย
ค่ะ ค่ะเอาน้ำดื่มอะไรไหมจ๊ะชาดำเก๊กฮวยเอสน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
แคบหมูไหมคะ แคบหมูที่นี่ก็ดีค่ะ แคบหมูหนึ่งน้ำเปล่าน้ำแข็งสอง
อ๋อนี่จะมีแคบหมูให้แบบนี้
ใช่จ้ะ
ครับ อ่า
ขอเปื่อย ค่ะ เก็บตังค์โต๊ะไหนจ๊
นี่นะครับก็จะเห็นหน้าตา ของก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่ร้านเป็นเนื้อตุ๋นนะครับ เนื้อตุ๋นลูกชิ้น นะครับ เส้นนุ่มมากนะครับกล้องก็อาจจะไม่ชัดมุมมืดหน่อยนะครับ เส้นจะนุ่มมาก ก็จะมี โอ้น่าอร่อยมากครับ มีลูกชิ้น นะครับ มีลูกชิ้น แล้วก็มีเนื้อเปื่อย ผมสั่งเนื้อเปื่อยก็เส้นหมี่ นี่นะครับก็จะมีแคบหมู ถ้าสั่งก็ได้ไม่สั่งก็ได้ ทางร้านก็จะมีแคบหมูมาให้ ไหนๆก็มาถึงแล้วก็ต้องมาชิมที่ร้านนะครับภายในสวนจตุจักรนะครับ ก็บรรยากาศก็ ภายในสวนเลย ครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยว แต่ผมก็จะชิมให้ดู ยังไงขออนุญาตเปิดหน้านะครับ หน้าก่อน นี่ครับอร่อย ลองชิมนะครับไหนๆมาแล้วก็ต้องชิมดู ลุงโกแวะกินเที่ยวนะครับ ท่องไปเที่ยวไป อย่าลืมลุงโกไปไหนนะครับ ไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมติดตามลุงโกนะครับ แวะกินเที่ยว ครับ ติดตามลุงโกไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลุงโก แวะกินเที่ยว